สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันในงาน
สวัสดีครับ
PSCM MD Open Day 2023 ค่ะ
ของวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสวางควัฒนราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ครับต้านะครับ
มีนค่ะ งานวันนี้เกี่ยวกับอะไรคะพี่ต้า
ครับงานวันนี้ก็เป็น Open Day นะครับเพื่อที่จะแนะนำให้ทุกคนรู้จักวิทยาลัยของเรานะครับ นอกจากที่จะมีกิจกรรม Exclusive มากมายนะครับ ยังจะมีอาจารย์และก็รุ่นพี่นักศึกษาแพทย์มาอยู่ในกิจกรรมนี้ด้วยครับ
เรียกได้ว่าน้องๆที่สนใจวิทยาลัยของเราแล้วมางานในวันนี้ก็จะได้ทั้งความรู้แล้วก็ความสนุกกลับบ้านไปเลยค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูงานวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำหลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิตหลักสูตรใหม่นะครับ ที่ทำร่วมกับวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสวางควัฒน์ทำร่วมกับ UCL ก็เป็นหลักสูตรแพทย์ 7 ปี 2 ปริญญานะครับ เดี๋ยวเราจะได้แนะนำหลักสูตรเราให้ผู้ปกครองทราบว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็รวมถึงน้องๆด้วยนะครับ น้องๆก็จะได้ ทราบเกี่ยวกับหลักสูตร แล้วก็อาจจะมีกิจกรรมร่วมกัน มีรุ่นพี่เนาะมาเล่าให้น้องๆฟังว่าเป็นยังไงบ้าง รวมถึงกิจกรรมทักษะทางการแพทย์เบื้องต้นนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ สนุกทั้งวันนะฮะตัวอย่าง
โอ้ตื่นเต้นมากเลยน้องๆมากันเยอะมากกว่าที่เราคาดไว้เยอะเลยครับน่ารักทุกคน
อาจารย์มีอะไรจะฝากไปถึงน้องๆไหมครับที่กำลังจะพยายามสอบเข้าแล้วก็เตรียมตัวสำหรับการเข้ามหาลัยของเราอยู่อะครับ
ถ้าน้องมีความมั่นใจว่าน้องอยากเป็นแพทย์ที่ดีนะครับ แล้วก็เรียนแบบสนุกสนานมีความสุขแบบเราเนี่ย ก็น้องก็เตรียมตัวให้ดีๆทำเต็มที่นะครับ แล้วก็เรายินดีต้อนรับน้องที่เป็นnice doctor ในอนาคตเสมอครับ
อ่า
ชื่อไทม์ครับมาจากบดินทร์เดชา รู้สึกประทับใจและทำให้อยากเรียนที่นี่มากขึ้นเลยครับ เพราะว่าเป็น มหาวิทยาลัยที่ใหม่ในเรื่องต่างๆ ทั้งเรื่องหลักสูตรเรื่องการสอบอะไรอย่างนี้ แล้วยังได้ส่งปริญญาอีกครับ
ชื่ออันอันค่ะ มาจากกำเนิดวิทย์ค่ะ รู้สึกว่าสนใจที่นี่มากๆค่ะ เพราะว่าสนใจเรื่องแบบนวัตกรรมทางการแพทย์พวก research อยู่ด้วยแล้วค่ะ ก็คิดว่าช่วยทำให้ตัดสินใจอยากเข้าที่นี่ได้มากขึ้นมากๆค่ะ
ชื่อริชาค่ะ
อยู่ปีอะไรแล้วคะ
อยู่ปีหนึ่งรุ่นสามค่ะ
ก็คือเพิ่งเปิดเทอมมาได้แค่เทอมเดียว
ใช่
รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ so far
ก็ตอนนี้รู้สึกว่าก็ยังไม่ได้หนักขนาดนั้นก็ยังมีเวลาเหลือเฟือที่จะทำกิจกรรมซึ่งก็ยังสนุกมากๆเลยค่ะก็อยากจะให้น้องๆตั้งใจทำ port กันนะคะเพราะว่าคณบดีของเรานั่งอ่าน port ทุกคนและจำได้ทั้งหมดเลยค่ะ
ตอนนี้นะพี่ต้าก็คือน้องๆกับผู้ปกครองได้แยกกันแล้วใช่ไหมแล้วก็น้องๆถูกแบ่งเป็นกลุ่มเพื่อไปทำกิจกรรมในฐานของตัวเองงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไหมว่าน้องๆทำอะไรกันอยู่บ้าง
ไปกันเลยครับ
กิจกรรมนี้นะคะ ชื่อว่ากิจกรรมว่าหอคอย Joy Skill นะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่น้องๆเนี่ยจะต้องช่วยกันสร้างหอคอยนะคะโดยมีโจทย์ 3 ข้อ คือจะต้องแข็งแรงที่สุดนะคะ สูงที่สุดแล้วก็ต้องสวยที่สุดค่ะ โดยที่จะต้องใช้ skill ของน้องแต่ละคนเนี่ยที่มีเนี่ยทำโจทย์ทั้ง 3 ข้อเนี่ยให้ได้ ภายในเวลา 7 นาทีนะคะ ท้าทายมาก
สามารถที่ทุกคนจะร่วมมือทำงานด้วยกันเป็นทีมเวิร์กใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากกับการที่จะเข้ามาเรียนที่นี่นะคะ เพราะว่าก็จะมีกิจกรรมด้วยนะคะ enjoy ด้วย แล้วก็ต้องใช้ skill ต่างๆ ด้วย รวมทั้งทีมเวิร์กด้วยค่ะ
Station นี้เป็น station ที่ชื่อว่า OSCE Sim นะครับ เราจะให้น้องๆนักศึกษาเนี่ยมาเล่นเกี่ยวกับการฝึกหัตถการทางการแพทย์เสมือนจริง การฝึกหัตถการเนี่ยมันทำได้ยากหรือมันก็ต้องรอไป เรียนชั้นคลินิกนะครับแต่ว่าในเกม OSCE Sim เนี่ยเราสามารถให้นักศึกษาเนี่ยฝึกหัตถการตามที่แพทยสภากำหนดได้เลยจากในเกม สนุกด้วยแล้วก็ได้ความรู้ไปด้วยครับ
อันนี้นะครับก็คือเป็นการสาธิตให้ดูครับว่าการใช้แอปเพื่อที่จะทำการทำ Doctor Simulation มันเป็นยังไงนะครับทำให้เห็นนะครับว่าที่ PSCM ของเรานะครับ เราให้ความสำคัญในการทำจริงเรียนจริงนะครับ เหมือนกับได้เรียนชั้นคลินิกเลยนะครับใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับเกมนี้พัฒนาโดยวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสว่างวัดของเราเองนะครับ ซึ่งออกมาตอบโจทย์ให้กับนักศึกษาแพทย์ทั่วประเทศเลยครับที่จะได้ฝึกหัตถการจากที่บ้านเลย ไม่ต้องมาที่โรงพยาบาลก็ได้ครับ
พอได้มาฟังดูก็หนูรู้สึกว่าสนใจนะคะแล้วก็มีการเรียนการสอนในรูปแบบใหม่ ซึ่งหนูรู้สึกว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจค่ะ ถ้ามีโอกาสหนูก็จะมาเข้าค่ะ
Station อีกอันหนึงของเรา
ครับไปดูกันครับ
ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดู formal มากเลยนะคะที่นี่
ก็คือ HPV ค่ะ ก็ทุกคนก็ควรไปฉีดนะคะ
อันนี้ห้องนี้เป็น station เกี่ยวกับอะไรครับ ดูลึกลับมากเลยครับ
นี้นะคะเราก็จะเป็น station เกี่ยวกับการตอบคำถามเกี่ยวกับทางการแพทย์นะคะ โดยใช้ Kahoot เข้ามาเป็นตัวช่วย ซึ่งเราก็จะให้น้องๆเนี่ยมาดูกันว่าวันนี้แต่ละคนที่เข้ามาเนี่ยเขามีความรู้ในเบื้องต้นเกี่ยวกับการแพทย์อย่างไรบ้าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมให้เพื่อนพวกเราเนี่ยได้มีโอกาสได้ทำความรู้จักกันในกลุ่ม เพราะว่าเราจะเล่นกันเป็นกลุ่ม ดังนั้นเพื่อนแต่ละคนก็จะได้ทำความรู้จักกันในเบื้องต้น แล้วก็จะได้ช่วยเหลือกันว่าอ่ะเราสามารถช่วยกันและตอบคำถามได้ คะแนนได้เท่าไหร่ใครได้ที่หนึ่งก็จะมีของรางวัลให้นั่นเองค่ะ
เหมือนอาชีพหมอเลยใช่ไหมครับที่ว่าเราทำงานคนเดียวไม่ได้ถึงแม้เราจะเก่งแค่ไหนเราก็ต้องมีทีมเวิร์กใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ เราต้องคุยกันทำความรู้จักกันปรึกษากันเพื่อที่จะเอาคำตอบที่ดีที่สุดออกมาให้ได้ครับ
เราเห็นว่าพอตอบคำถามเสร็จก็มีการอธิบายเฉลยคำตอบให้ละเอียดมากขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะมีพี่ๆนักศึกษาชั้นแพทย์ชั้นปีที่3นะคะจะเป็นคนมาช่วยอธิบายน้องๆก็จะเห็นได้ว่ามีน้องๆบางคนเนี่ยมีข้อซักถามสงสัยเขาก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ นอกจากนี้เรายังเวลาพอหลังจากที่เราเฉลยเสร็จ เราก็ยังมีช่วงเวลาที่ให้น้องๆถามคำถามอื่นเพิ่มเติม อาจจะเป็นทั้งในเรื่องของการใช้ชีวิตการเรียนใช่ค่ะ
ก็เรียกได้ว่านอกจากความสนุกก็คือความรู้เต็มๆเลย station นี้
Station นี้เราจะฝึกอย่างแรกก็คือฝึกเรื่องของการคลำ pulse นะครับดูว่าตัวชีพจรของเราที่แขนเนี่ยเราสามารถคลำได้ที่ตรงไหนนะครับสองก็คือฝึกเรื่องของการวัดความดัน โดยการใช้เครื่องวัดความดันตรงนี้ แล้วเราก็จะมาดูกันว่าตัวผลเนี่ยนะครับมันปกติดีหรือเปล่าหรือว่าน้องคนไหนมีความดันสูงความดันต่ำอะไรหรือเปล่า
ก็คือก่อนหน้าที่น้องๆได้ลองก็มีการเหมือนแบบสอนน้องๆก่อนว่าทำยังไงไปบ้างแล้วใช่ไหม
ใช่ครับมีการสอนแล้ว
ได้มีการ integrate นะครับความเป็นแพทย์สูงมากครับตั้งแต่วันแรกที่ยังไม่ได้เรียนเลยนะครับ
แน่นอน
ใน Open Day นะครับ
ก่อนที่จะมาเรียนด้วยซ้ำ
ครับเช่นเมื่อกี้นี้ที่น้องทำนี่มันเกี่ยวกับอะไรครับ
ฟังเสียงปอดกับฟังเสียงหัวใจค่ะ
เราฟังรู้เรื่องไหมครับน้อง
ก็ ได้อยู่
ได้อยู่นะครับ
ก็ดีใจที่ได้มาค่ะ มีหลายฐานน่าสนใจมากๆเลยค่ะ
สมมติว่าคณบดีดูวิดีโอนี้อยู่ครับ อยากจะบอกอะไรไปถึงคณบดีครับ
ก็ชื่อธัญชนกเดชกำจรกุลนะคะ จะยื่นปีหน้าค่ะ
อ๋อ very good เลยครับ
ฝากเนื้อฝากตัวไว้แล้ว โอเค
โอเค
อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือแบบได้ประสบการณ์หลายหลายอย่างเลยค่ะ จากการเข้าฐานก็คือเหมือนแบบทำให้เราได้ฝึกทักษะทางด้านแพทย์มากขึ้น แล้วก็มาฐานนี้นะคะที่ได้สัมภาษณ์แบบว่าได้ความรู้ประสบการณ์จากพวกพี่ๆว่าใน curriculum ของ PSCM เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ activities ที่แบบว่าแตกต่างหรือโดดเด่นกว่าแบบมหาลัยอื่น ๆ หลักสูตรที่มีความ shine bright ที่แบบน่าเรียนที่ทำให้หนูสนใจในคณะนี้มากขึ้นค่ะ
ก็ได้เรียนรู้แบบว่าทีมเวิร์คเพราะว่าเราได้แบบว่าทำกิจกรรมกับเพื่อนหลาย ๆ คนแบบว่าใน Kahoot เราก็แบบได้ถามความคิดเห็นของเพื่อนก่อนที่เราจะตอบ หรือว่าแบบรวบรวมความคิดเห็นของกันและกันก่อนทำผลงานนั้นออกมา
ก็คือไม่ได้แค่ได้เจออาจารย์แต่ว่าได้มี take home message ด้วยใช่ไหมฮะเกิดทั้ง team work แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ curriculum อันมากมายใช่ไหมครับว่าเราอยากจะพูดอะไรถึง PSCM เราจะพูดอะไรครับ
โอ้ผมดูแล้ว ผมรักที่นี่มากเลยครับ อยากเข้าที่นี่เป็นที่หนึ่ง
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ เจออาจารย์แล้วก็รุ่นพี่ค่ะ
ใช่ค่ะเหมือนกัน ดูจากบรรยากาศแล้วก็รู้สึกว่าต้องเป็นที่ที่ดีแน่ๆ
คืออันแรกเลยเนี่ยคุณแม่ชอบที่ว่าปีหนึ่งเขาได้เจอคนไข้เลย อันเนี้ยชอบมากแล้วก็อีกอันที่ชอบก็คือเขาได้ไป UCL ก็เหมือนได้ไป explore ตัวเองกับต่างประเทศด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รุ่นหนึ่งเนี่ยก็คือดูจากท่านคณบดีเนี่ยคือท่านก็จำชื่อน้องๆค่อนข้างจะได้ทุกคน คือดูแล้วน่าจะเป็นบรรยากาศการเรียนที่อบอุ่น คืออยากให้ลูกชายได้อยู่ในบรรยากาศการเรียนที่แบบเป็นกันเองเนี่ยค่ะ
I feel very excited and I'm ready to welcome the รุ่นน้อง into our university, and I hope that I can give and share my experiences, even though I've only been here for like one term, but I feel like I can contribute to their experience here.
I would say, like, just expect to have fun in your first year and don't take the academics like too seriously so that you don't add more stress to yourself, because so far, like, we've been learning about subjects that we really enjoy, so it hasn't been too painful.
ก็อาจารย์ก็เป็นผู้ดำเนินงานโครงการนี้เนาะก็คิดเห็นแล้วก็หวังว่าทุกคนเนี่ยที่เข้าร่วมเนี่ยจะมีความสุขเนาะรวมถึงมาสคอตที่เราเตรียมมาด้วย ก็ทุกกิจกรรมเนี่ยเราก็ได้จัดเตรียมมาตั้งแต่หลายเดือนก่อนหน้านี้ละแล้วก็จะมีทั้งกิจกรรมที่ให้รุ่นพี่เจอกับรุ่นน้อง แล้วก็มีกิจกรรมทางคลินิกที่อาจารย์แพทย์ของเราเนี่ยได้เอาอุปกรณ์ทางการแพทย์ แล้วก็เครื่องมือทางเทคนิคต่างๆ ที่ใช้ในการเรียนการสอนหลักสูตรแพทย์เนี่ยเอามาแชร์ประสบการณ์นะครับ
หลักฐานดูมีความสนุกสนานมากมาย ได้ทั้งมีความรู้แล้วก็ได้ทั้ง glimpse ว่าเข้ามาใน PSCM แล้วมันจะเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับก็ดูเหมือนว่าแต่ละฐานก็คือเหมือนก็มีปัจจัยที่จะสอนอะไรสักอย่างให้น้องๆได้ติดตัวกลับบ้านไปครับ นอกจากที่จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ที่ราชวิทยาลัยของเรานะครับ ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ บรรยากาศว่าถ้าผมเข้ามาเรียนเนี่ยมันบรรยากาศมันจะเป็นยังไงครับเพราะว่านอกจากที่ได้คุยกับอาจารย์ก็ได้คุยกับรุ่นพี่ด้วยครับก็ได้เข้าใจจริงๆครับว่าการเข้ามาเรียนเนี่ยมันเป็นยังไงครับ
แล้วเห็นที่ทุกฐาน emphasize เลยก็คือมีการทำงานร่วมกันเพราะเขามีการแบ่งน้องๆกันให้อยู่เป็นกลุ่ม แล้วก็ให้แบบว่า หาไอเดีย brainstorm อะไรขึ้นมาทำงานด้วยกันเนาะ
ใช่ครับที่ผมเห็นก็คืออาจจะมีเรื่องของ teamwork แล้วก็เรื่องของ medical innovation นะครับที่เป็นธีมหลักของOpen Day ในครั้งนี้นะครับ
ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของงาน Open Day กันแล้วนะคะ แล้วก็เห็นได้ว่างานคึกคัก แล้วก็น้องๆดูสนุกแล้วก็ได้เพื่อนใหม่ๆกันเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถไปติดตาม Facebook Page ของเราได้ หรือไม่ก็สามารถไปดูที่เว็บไซต์ของเราได้เลยค่ะ ขึ้นมาตรงนี้เลย
We have arrived at the end of the event of today, and we can see that everyone is truly happy today, not just the kids that have come here, but also the parents that have enjoyed our event today. And any one of you guys that want to know more about university, we have a Facebook page and a website that you could find more information and maybe ask some questions or contact us, and we'll put the website and the Facebook page over here. And we hope that everyone will remember PSCM and forever remain it in their hearts when you guys will have to choose what you guys will have to learn next year.
แล้วก็ขอฝาก PSCM ไว้ในใจของน้องๆทุกคนด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย